มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำนักส่งเสริมและฝึกอบรมกำแพงแสน พบกับ รายการสาระดีๆคู่ชุมชน ที่ให้ความรู้ทั้งทางด้านการเกษตร ด้านอาหาร และด้านสัตว์ กับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญระดับยอดการรับชมล้านครั้ง ในรายการ KU คู่ชุมชน
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ สิบห้า อาชีพแก้จนนะครับ เป็นกิจกรรมไลฟ์สดนะครับ สาธิตวิชาชีพเนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปีนะครับ ศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาติ สำนักส่งเสริมและฝึกอบรมกำแพงแสน ออกอากาศนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ธันวาคมนะครับ ในช่วงเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ ทุกท่านสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ ศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาติ หรือกดติดตามได้ที่ Channel YouTube ศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาติ เพื่อที่ทุกท่านจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆดีๆจากทางศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาตินะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมาพูดในเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์ที่เกษตรกรหรือใครหลายท่านนะครับ ที่ไปซื้อนะครับจากตามร้านต่างๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจว่าจะเลือกซื้อจากบริษัทอะไรนะครับ แต่ที่สำคัญคือในเรื่องของคุณภาพและมาตรฐานของเมล็ดพันธุ์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของวิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ในการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์เพื่อจะเอาเมล็ดพันธุ์นั้นกลับมาปลูกใหม่อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็ได้รับเชิญนะครับ ทางเกษตรกรนะครับ ผู้มีความรู้ความสามารถด้านการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ วันนี้เราได้รับเกียรติจากนะครับ คุณเลไลแสงสว่างนะครับ ท่านเป็นวิทยากรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์และการเก็บเมล็ดพันธุ์ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐมนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ป้าเลไลแสงสว่างนะครับครับผม
ใช่ค่ะ
ก็มีเป็นวิทยากรเกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดพันธุ์ให้กับทางศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ
ค่ะ ใช่
ตอนนี้ป้าประกอบอาชีพอะไรอยู่บ้างครับ ทำอะไรบ้าง
ทำเกษตรผสมผสานนะคะ
ครับ ปลูกอะไรบ้างครับ
ก็มีทั้งถั่ว มีทั้งผักกับพริก
ครับ
หลายอย่างค่ะ
ครับ
ที่เราผักที่เราทานนะคะ
ได้ อ๋อได้ยิน
แล้วก็แบ่งปัน
ได้ยินว่าปลูกพวกพืชผักสวนครัวค่อนข้างจะเยอะ
ใช่ค่อนข้างสวนครัวเยอะ
ครับ หลักๆมี มีเป็นอะไรครับ พืชผักสวนครัวที่ปลูกหลักๆอ๋อ
มีพริกกะเพราโหระพาพวกเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมี แล้วมะเขืออะไรเงี้ยมันจะมีหมดเลยตะไคร้ข่ามีหมดอะค่ะ
ครับ ครับทำการเกษตรมานานหรือยังครับ
ตั้งแต่เริ่มโตมานี่ก็เริ่มโตมาก็ทำมาเรื่อยๆแต่ว่า
ตั้งแต่เริ่มโต ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ห้าสิบห้าแล้วค่ะ
อ๋อก็ตีซะว่าเกือบ
เกือบ
ห้าสิบกว่าปีนะครับทำการเกษตร
อ่า เกือบเกือบแล้วค่ะต้องมา ค่ะ
ครับแล้วทำไมที่มาที่ไปของการเก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ยทำไมเราจะต้องเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เองอะครับ
เพื่อเป็นการลดต้นทุน
อ๋อ
แล้วก็เพื่อแบบ อนุรักษ์สายพันธุ์ด้วยแล้วก็คัดพันธุ์ที่ดีๆอะค่ะ
อ๋อ
มันจะเป็น
ลดต้นทุนนี่คือลดต้นทุนในการไปซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วก็เอาเอากลับมาคัดเลือกเองนะครับ
ใช่ใช่ กลับมาปลูกอ่าปลูกเองคัดเลือกไว้ปลูกเองแล้วก็เก็บสายพันธุ์ที่แบบ
ครับ ครับ ครับ
ให้ดีขึ้นนะคะ
ครับตอนนี้มี เมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บไว้อยู่ประมาณกี่ชนิดครับ
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบอะค่ะ
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ค่ะค่อนข้างจะเยอะ
แล้วในยี่สิบชนิดเนี่ยที่เก็บไว้มีเมล็ดพันธุ์อะไรที่หรือพันธุ์พืชอะไรที่หายากหรือใกล้จะสูญพันธุ์แล้วบ้างมีไหมครับ
แล้วตอนนี้ก็จะมีพริกใหญ่มันนะคะหรือพริกมันใหญ่อะไรเนี่ยค่ะที่
อ๋อ ครับ
ชาวบ้านแถวในชุมชนเราจะนิยมทานมากแล้วก็เกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็กลับเอามาอนุรักษ์ตอนนี้ก็คือขยายเพิ่มได้หลายกลุ่มอะค่ะ
ครับ อ่า อันนี้เป็นของในชุมชนเลยเป็นพริกมันใหญ่
เอาในชุมชนนะคะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วมีอีกไหมครับ
ก็จะมีมะระขี้นกโบราณก็จะเก็บอนุรักษ์เอาไว้อะค่ะ
อ่า เป็นยังไงครับมะระขี้นกโบราณต่างจากปกติ
ลูกเล็กๆอะค่ะ ลูกเล็กๆจิ๋วๆเล็กๆแบบขึ้นตามธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นนะครับมะระขี้นกโบราณอันนี้เขาเอามาใช้ทานยังไงครับโบราณนี้ลูกเล็กๆเนาะ
ค่ะ ส่วนมากจะจะนินิยมผลเล็กๆทานดิบๆเลยจะมีประโยชน์นะคะ
ครับ อ๋อ ครับ
บางคนก็จะเก็บยอดไปทานอะไรอย่างเงี้ย
จิ้มน้ำพริก
ใช่กินดิบ
ครับผม ว่าว่าอย่างนั้นเลยนะครับก็วันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการคัดเลือกสายพันธุ์แล้วก็การเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์นะครับทีนี้เห็น
อืม
อาเลไลเอาอุปกรณ์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับมา ข้างหน้านี้ตรงนี้เป็นอะไรครับอย่างนี้ก่อนละกันอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือเม็ด ฟ้าทะลายโจรนะคะ
อ๋อเม็ดเมล็ดฟ้าทะลายโจรนะครับอันนี้เขาเขามีวิธีการเก็บยังไงครับ
คือเราก็จะเก็บแบบ ที่เริ่มแก่เริ่มใกล้จะแห้งถ้าแห้งเกินแล้วเดี๋ยวมันโดนแดดแล้วมันจะระเบิด
ครับ อ๋อ
เราต้องเก็บแบบนี้ก่อนที่แบบเริ่มเริ่มมีสีแล้วอะค่ะ
คือ คือคืออันนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ทุกท่านอาจจะ
เริ่มสีแต่เม็ดจะเริ่มแดดเริ่มดำๆข้างในนิดนิดหนึ่ง
นะครับ นี่อันนี้คือเมล็ดที่สามารถเก็บ
แก่แล้วอะ
แก่แล้วนะครับเอาไว้เก็บและขยายพันธุ์
ค่ะ แต่ถ้าเราว่าแห้งมากก็ได้แต่นี้บางทีมันอาจจะโดนความร้อนอะไรมันจะระเบิดที่ต้นเลยอะค่ะ
ก็คือหล่นตามพื้นนะครับ
อ่าแต่แตกกระจาย
ครับแล้วอย่างนี้พอเราเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็เอาให้เขาแห้งใช่ไหมครับ
ค่ะเนี่ยใส่กระปุกแบบนี้ค่ะ
ครับกระปุกแบบนี้
ทำ อ่าแล้วก็ปิดฝาไว้แล้วก็ไปตั้งในที่อากาศที่มีมีแสงแดดรำไรหรือในบ้านอะไรเงี้ยค่ะที่ร่มๆอะค่ะ
อ๋อนี่นะครับ ครับ อ่า ครับ
โดยไม่ตากแดด
โดยไม่ตากแดดนะครับ
อ่าเนี่ยมันจะมีความชื้นเดี๋ยว
อ่า
ถ้าระเบิดไปในนี้คือความแตกของเขาแล้วมันจะไม่มันไม่ออกไปไหนมันก็อยู่ในนี้
นี่ สังเกตเห็นว่าด้านล่างนะครับจะเป็นเมล็ดที่
ค่ะ
แตกออกมาจากในฝักแล้ว
นั่นแหละค่ะ
นะครับ อันนี้เราก็เก็บไว้
ค่ะ
แล้วพอเรา
แล้วพอมันแห้งดีหลายๆวันเราก็เก็บเปลือกออก
ครับ ครับ
โดยที่เราไม่ต้องมานั่งทำอะไรเลย
ครับ อ๋อ
เป็นการทุ่นเวลาเราด้วยเราเก็บไว้อย่างเงี้ย มันกันแล้วก็ระเบิดไปพอเก็บเราเก็บเปลือกออกเสร็จแล้วก็เอาเม็ดให้แห้งอีกทีหนึ่ง
อ่า ครับผม นี่นะครับ จะจะเห็นเมล็ดที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลนี่คือเมล็ดของฟ้าทะลายโจรที่แตกออกมานะครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าแห้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้
อ่า นี่ พอลาแห้งแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถเอาไปปลูกได้
ค่ะ
ก่อนปลูกทำยังไงนะครับ มีเทคนิคอะไรบ้างไหมครับ หรือว่าหว่านปลูกได้เลย
ส่วนมากที่บ้านจะ ไม่ค่อยได้ปลูกด้วยแต่จะให้จะจะให้ไปทางที่อื่นมากกว่าค่ะไปแจกไปทางที่ชมรมคนไม่ขับคนเมาไม่ขับมั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแจกในศูนย์ไหนก็ได้ที่ขอมาอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ อ๋อ ครับ เห็นได้ยินข่าวว่าในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ย แจกไปค่อนข้างจะเยอะ
เยอะค่ะเยอะมากค่ะ
ครับ ไม่ไม่จำหน่ายแจกฟรี
ไม่ไม่จำหน่ายแจกฟรีค่ะ
อ๋อมีที่ไหน
เรียกก็เป็นเกือบพันซองเหมือนกันทั้งเมล็ดพันธุ์ผักและก็ฟ้าทะลายโจรนะคะ
ครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในช่วงของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า
ใช่
นะครับ
ลดต้นทุนคือไม่ต้องไปซื้อปลูกไว้กินเองโดยไม่ต้องวิ่งออกตลาดเสี่ยงกับโควิดด้วยอะค่ะ
อ่า ครับ ครับ เราสามารถปลูกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
ค่ะ เรามีพร้อม
ครับ อันนี้คือเมล็ดพันธุ์
อันนี้พริกหอมอะค่ะ
พริกหอม พริกหอมอันเนี้ย เออ อันนี้ต่างจากเมล็ดพันธุ์ที่ที่ขายกันยังไงครับ
อัน นี้คือเราตากแห้งคือเราก็
ครับ
ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะเก็บเปลือกไว้ทานได้ด้วยเราคือตากแห้งเราก็เก็บใส่ขวดไว้บ้างแล้วก็ทำแบบสดตากแห้งบ้างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ ซึ่ง ซึ่ง
อ่ามันจะมี
ซึ่งต่างจากแบบที่ที่ขายนะครับ
อ่าใช่
อันนี้คือที่จำหน่ายคือแบบเป็นซอง แต่ว่าพริกหอมตัวเนี้ย หนึ่งก็คือเรายังสามารถบริโภคได้เมล็ดข้างในก็สามารถเอาเก็บไว้
ได้เก็บ ไว้ทำพันธุ์ได้ด้วย
ทำพันธุ์ได้นะครับ
ค่ะ
แต่อันนี้อาจจะต้องใช้ในเรื่องของพื้นที่ แล้วก็วัสดุในการเก็บ
ค่ะในตู้เย็นใช่
มากนิดหนึ่งนะครับ
มันจะเปลืองเนื้อที่หน่อยแต่ก็ได้ได้ประโยชน์หลายอย่าง
ครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นพริกหอม
อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงอันนี้กะเหรี่ยง
นะครับ อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยง
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าเผ็ดมาก
ค่ะเผ็ดจะเผ็ดแรงแหละเผ็ดโดดๆหน่อย
พริกกะเหรี่ยง ครับอันนี้มีเก็บพันธุ์ไว้เยอะไหมครับ เมล็ด
เยอะค่ะเยอะค่ะ
ค่อนข้างจะเยอะ
จ้ะ
ครับ อันนี้คือผลิตเพื่อจำหน่ายด้วยใช่ไหมครับ
ก็คือถ้ามีการแบ่งปันในกลุ่มเพื่อนๆหรือกลุ่มในกลุ่มวิสาหกิจด้วยกันหรืออะไรเงี้ยค่ะกลุ่มเกษตรด้วยกันนะคะจะมีแบ่งปัน
อ๋อ ครับ อ๋อ เรา เราเราแบ่งปันนี่ใน
ก็คือ
ในลักษณะยังไงครับ แลกพันธุ์พืชกันแล้วมาปลูก
แลกพันอ่าแลกพันบ้างหรือว่าบางคนก็ให้ตังค์บ้างอะไรนิดหน่อยอะไรแบบเราไม่คิดเป็นอาชีพโดยตรงแต่คือมามีการแบ่งปันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ในใน
ก็คือเหมือนให้เรามีทุนไว้สำหรับทำด้วยนิดหน่อยอย่างเงี้ย
ครับ ในกลุ่มกสิกรรมธรรมชาติของตำบลหนองงูเหลือมเนี่ย มีคนที่เก็บเมล็ดพันธุ์แบบเนี้ย เยอะไหมครับ
หลายคนค่ะแต่ว่าจะน้อยกว่าเรานิดนึงคือเขาปลูกแล้วแต่เราปลูกพืชตัวไหนอะไรเงี้ยแต่ของเรานี่คือเราเน้น
ครับ ครับ
กินที่เราปลูกหรือปลูกที่เรากินอะไรแบบเนี้ยมันก็มันตามโครงการของพระราชดำริอะไรแบบนั้นอ่ะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ก็คือเราเรากินหลายอย่างเราก็จะปลูกหลายอย่างอะค่ะ
ครับ แล้วที่บอกว่า
คือให้หลากหลาย
เราลดต้นทุนนะครับถ้าเกิดเหลือเราก็นำไปจำหน่าย
ใช่ ค่ะแล้วก็แบ่งได้
ได้ ครับ
ขายได้อย่างเงี้ย
ครับ อันนี้เม็ดเล็กๆนี่ที่เห็นคือเมล็ดอะไรครับ
อันนี้มะเขือพวงไร้หนามอะค่ะ
อ๋อ ปกติเรา
เอ๊ะใช่มะเขือพวงไร้หนามถูกแล้ว
อ๋อ นะครับ ปกติเราจะเห็นเป็น มะเขือพวงบ้านธรรมดา
ค่ะอันจะมีหนามอันนี้จะไม่มีหนามแต่ลูกเหมือนกันนะคะ
ที่ ใช่ ลูกเหมือนกันรสชาติเหมือนกันไหม
อ่ารสชาติก็น่าจะเหมือนกันแต่ไม่เคยเปรียบเทียบสักที
อ่า ครับเอ่อครั้งกระปุกเนี่ยกี่ลูกได้ครับเนี่ยเยอะขนาดนี้
เยอะค่ะอ๋อ
เยอะมากใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นเกือบร้อยลูกแหละ
อ่า ครับ เมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บมาอย่างนี้เนี่ยเราสามารถเอ่อเก็บไว้ได้นานแค่ไหนที่เอาไปใช้แล้วมันจะเสื่อมสภาพครับ
ก็คิดว่าน่าจะหลายปีแต่ยังไม่เคยถึงยังไม่ถึงสิบปีอะค่ะที่เราเก็บมานี่คือที่เราใส่ในบรรจุนี้นะคะ
ครับ ครับ
ถ้าสมัยก่อนเราแค่เก็บปีต่อปีกันแต่ตอนนี้คือเราย่นคือควบคุมให้อยู่ได้อีกประมาณสองสามปีขึ้นมาแล้วอะค่ะ
สองสามปี
อ่าคือตอนนี้คือประมาณสามสี่ปีแล้วที่เราเริ่มทำมาที่ใส่ตู้เย็นแล้วก็เก็บไปแบบเนี้ย
ครับใส่ตู้เย็นคือตู้เย็นที่ที่เราเอาไว้ใส่กับข้าวใส่อะไร
ใช่ ใช่ใช่
อย่างเก็บไว้ใน
ก็แบ่งแบ่งส่วนหนึ่งที่แบบหน้าประตูบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ ต้องต้องถามว่าที่บ้านมีตู้เย็นกี่ใบ
ตอนนี้ตอนนี้จะเต็มไปหมดด้วยเมล็ดพันธุ์
จะเต็มไปหมดแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
นะครับ มีหลากหลายนะครับ
มีหลากหลาย
มีเมล็ดพันธุ์อะไรบ้างครับเนี่ยอ่าอันนี้เสวยนี่คือเมล็ดพันธุ์อะไรครับ
อันนี้มะเขือเสวยค่ะ
อ๋อครับ
อ่าอันนี้เราก็ได้พันธุ์มาจากมอเกษตร
ครับ
ไปไปไปให้เราขยายพันธุ์เราก็เก็บพันธุ์ต่อ
ครับ อ่าอันนี้คือ
อันนี้ฟักเขียวค่ะ
ฟัก ฟักเขียวนะครับ
ค่ะ
อันนี้ยังยังเห็น
นี่ก็มีหลายสายพันธุ์นะคะเนี่ยมีลูกเล็กลูกใหญ่ลูกกลาง
อ๋ออันนี้อันนี้คือลูกเล็กลูกใหญ่
อันนี้เม็ดเล็กจะลูกเล็กถ้าเม็ดใหญ่ๆนี่จะลูกใหญ่อะค่ะลูกใหญ่แบบนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ อันนี้คือปลังแดงนะครับผักปลัง
อ่าอันนี้ผักปังผักปังกินใบอะค่ะกินยอดอ่าแต่สีแดง
ผักปลังที่เราเห็นกันนะครับ ครับ อันนี้เม็ดเล็กๆขนาดนี้เนี่ยคือเม็ดอะไรครับ
อันนี้กระเจี๊ยบไอ้กะเพราค่ะกะเพราสีเขียวกะเพราที่เราทำผัดกับข้าว
กะเพรานะครับ เม็ดค่อนข้างจะเล็กมาก
ผัดกะเพราอ่าเม็ดเล็ก
เม็ดเล็กๆแบบนี้เราตอนเก็บเก็บยังไงครับ
คือเราเก็บช่วงที่แก่เริ่มมีเม็ดดำเราก็เอามาตากใส่ภาชนะไว้ในบ้าน
ครับ
คือนี่ที่ร่มอ่ะ
ครับ
พอมันแห้งเสร็จแล้วเราก็ลองขยำขยำก็คือเราก็จะหาตะแกรงที่มันร่อนๆเล็กๆหน่อยอะค่ะ
ครับ
ร่อนอีกทีหนึ่งแล้วก็ผลสุดท้ายถ้าไม่ถ้ายังไม่เกลี้ยงก็จะต้องแบบใช้ลมเราบ้างเป่าแบบหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ถ้าลมเป่าบ้าง
อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกเมล็ดผักชีใช่ไหมครับ
อันนี้ผัก ผักปังเหมือนกัน
เอาผักปลังเหมือนกันขออภัยนะครับ
ผักปังอันนี้ อันนี้ผักปัง
ครับ
ผักปังที่กินดอกอะค่ะ
ครับ
ที่กินดอกเป็น
อ่า
เป็นดอกอย่างเดียว
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใบ
ที่ ครับที่เห็น
มันจะมีสามชนิด
เยอะๆแบบนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือแจกแลก
จ้ะ
แล้วมีจำหน่ายด้วย
ใช่ค่ะ
จำหน่ายเนี่ยจำหน่ายกันยังไงครับเนี่ยเป็นซองๆอย่างเงี้ย
จำใน ธรรมดาก็อยู่ซองละยี่สิบตั้งราคาไว้สูงนิดนึงคือยี่สิบบาท
ตั้งราคายังไง อ่าสาย
คือว่า
พิเศษพิเศษยังไงครับถึงราคาค่อนข้างจะสูงกว่าท้องตลาด
เคยคิดว่าเราทำด้วยแบบฝีมือเราแล้วก็การเก็บพันธุ์เนี่ยด้วยแบบพันธุ์ที่แบบบางบางตัวมันเป็นพันธุ์พื้นบ้านหายากอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราซื้อตลาดไม่รู้นะไม่แน่ใจว่าของเราจะแพงกว่าตลาดหรือตลาดจะแพงกว่าของเรา
<laughs> ครับแต่ที่แน่ๆคือที่มาของเมล็ดพันธุ์ที่เก็บเนี่ยก็คือว่าผ่านการคัดเลือกมาแล้วนะครับเรามีหลักในการคัดเลือกเมล็ดต้นนั้นเนี่ยเพื่อจะเอามาทำเป็น
ค่ะ
เมล็ดพันธุ์เนี่ยเราเราสังเกตจากอะไรว่าเอาต้นนี้แหละ
คือความสมบูรณ์ของ
อ่า
ฝักของของเม็ด
ครับ
คือที่ที่สมบูรณ์คือที่เม็ดที่เต็ม
ครับ
ที่เต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็อย่างกับพริกเนี่ยเราก็จะเลือกเม็ดที่สวยๆงามๆที่แบบต้นไหนเม็ดดีเราก็จะเลือกเอาไว้
ครับ ครับ
ไว้ทำพันธุ์นะคะ
ครับ
เป็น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 ต้นๆนะคะ
ครับแล้ววันนี้เห็นมีเอา ถั่วฝักยาว
ฝักแคค่ะ
ฝักแคอ๋อ
อันนี้คือฝักแค
<laughs> ถั่วฝักแคนะครับ
อ่าฝักแค
จะคล้ายกับถั่วฝักยาวมากนะครับ
อ่า
ถั่วฝักแค
อันนี้คือแคขาวที่เราใช้แกงส้มหรือมายำหรือ
ครับ อ่า
ต้มจิ้มน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับดอกแคนะครับอันนี้คือ
แต่วันนี้ ค่ะ แก้ไขหัวลมอะไรได้
ครับอันนี้อันนี้คือฝักแก่ละ
อันนี้แก่แต่คือยังไม่แห้งแต่ถ้าเราจะนั่นเราต้องไว้ให้มันแห้ง
ครับ อยู่บนต้นนี้เราสังเกตยังไงครับว่าแก่เหลือง
อันนี้คือมันต้องให้เหลือง
ต้องให้เหลือง
ถ้าอย่างเงี้ยบางทีก็จะไว้กระต้นเลยให้แห้งประมาณเนี้ย
อ๋อครับอันนี้อันนี้คือคือแห้งแล้ว
อ่าแห้งแล้ว
อ่า
แต่ถ้าเราไว้นานๆมันก็จะมีมอดเข้าไปกินในนี้เสร็จแต่ถ้าเราแกะตอนนี้เลยเนี่ยเนี่ยมันจะมันจะเม็ดมันจะสวยสมบูรณ์นะคะ
ครับ อ่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวแกะให้ท่านผู้ชมดูนิดหนึ่ง
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเม็ดจะสมบูรณ์
ข้างในนะครับ อ่าแกะออกมาเลยนี่
เนี่ย เม็ดจะสมบูรณ์เลยค่ะถ้าแกะช่วงเนี้ย
นี่ อันนี้แกะกันสดๆนะครับอันนี้คือเมล็ด
อ่าเนี่ยค่ะ ไปตกตกหกแล้ว
แค อ่าไม่เป็นไรครับลองไว้นี่เมล็ดแค
<laughs> เนี่ยแหละ เออเนี่ย
หลังจากที่ที่เราแกะออกมาแล้วเนี่ยเราเราเราเอาไปทำยังไงต่อครับ
ก็ผึ่งให้ ให้แห้งสนิทสุดๆอ่ะประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์หรือสิบวันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วเราก็จะได้เก็บเข้าใส่ตู้เย็นใส่กระปุกใส่ถุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แห้งสุดๆนี้เราสังเกตยังไงครับ
ก็คือเป็นหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไปอะค่ะ
อ๋อมากกว่าหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไป
อ่าแต่นี่คือเขาก็แห้งแล้ว
อันนี้เขาก็แห้งแล้วนะครับ
จ้ะแต่เราจะเอาไว้ให้แห้งอีกคือว่าไม่ให้มีความชื้นอยู่ในเมล็ดพันธุ์เพื่อ
ครับ
กลัวเพื่อลาเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะ
แล้วหลังจากนั้นเราเอาไปเก็บเข้ากระปุกแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่กระปุกก็ได้หรือถุงถุงซิปนี้ก็ได้ค่ะนี่ก็ได้อ่า
อ่า อ่าถุงซิปก็ได้คือถ้าเกิดอ่า
ถ้ามันเยอะเราก็จะใส่กระปุก
อ่าประหยัดต้นทุนก็ใส่กระปุกได้ถ้าเกิด
ถ้าน้อยถ้าน้อยเราก็จะใส่แบบถุงซิปเล็กๆถ้ามันขึ้นอยู่กับของเราเยอะหรือน้อยเม็ดเมล็ดพันธุ์อันนั้นนะคะ
ครับ อ่า ครับผมผมถามนิดนึงว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยที่ที่ทาง ป้าเลไลเก็บไว้ เอ่อเรื่องของ การงอก อัตราการงอก ประมาณเท่าไหร่ครับ
น่าจะแปดสิบขึ้นทุกค่ะ
อันนี้อันนี้ทดสอบเองแล้วด้วย
อ่าค่ะเพราะว่าเราขนาดเม็ดเมล็ดที่เรารีบๆที่เราทิ้งๆอ่ะก็ขึ้นเต็มข้างบ้านหมดตอนนี้ที่เราแบบล้างๆ
ครับ ครับ ครับ
อย่างพริกตอนนี้ก็คือชายคาบ้านที่มันจะมีชายชายรอบๆอ่ะ
ครับ
ก็ล้างทิ้งแบบที่เม็ดเราว่าไม่สมบูรณ์หรืออะไรเงี้ยก็ขึ้นดีอะค่ะ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็น
จะบอกว่าร้อยก็จะเกินไป
ครับ <laughs> จะร้อยเกินไปใช่ไหมแต่แต่เห็นเมื่อกี้คุยกันก่อนเข้ารายการก็ทดลองแล้วอยู่ที่ประมาณ
<laughs> ใช่
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่ใช่ต้องมีตั้งแปดสิบขึ้น
ครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ เมล็ดพันธุ์นะครับที่ที่ทางป้าเลไลได้เก็บเอาไว้เนาะมีทั้งเมล็ดพันธุ์ที่หายากนะครับก็เป็นการอนุรักษ์นะครับพวกพันธุ์พืชท้องถิ่นอีกส่วนหนึ่งก็คือการเก็บเมล็ดพันธุ์ก็เป็นการคัดเลือกนะครับ พันธุ์ดีนะครับของพืชที่เราสนใจนะครับด้วยเป็นในตัวนะครับเก็บมาเพื่อขยายพันธุ์สามารถ
อ่าใช่ค่ะ
นำไปจำหน่ายได้นะครับสามารถนำไปแจกจ่ายนะครับนอกจากที่เราได้ตังตอนจำหน่ายแล้วเนี่ยเรายังได้เพื่อนเครือข่ายด้วย
ได้ค่ะ ได้แลกเปลี่ยนบางทีบางมีพันธุ์แปลกๆเราก็จะได้พันธุ์ใหม่ๆมา
ใช่ อ่าเคยได้พันธุ์อะไรพันธุ์พืชอะไรแปลกๆกลับมาบ้างไหมครับพอเราไปแลกกับเขาเนี่ย
ตอนนี้คือส่วนมากเขาจะบอกว่าของเขาเขาเขามีก็จะพันธุ์คล้ายๆกับเราอยู่แต่พยายามใช
อ่าอยู่ในชุมชนเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องในอนาคตที่ที่น่าจะไปสร้างเครือข่ายกับชุมชนอื่นต่อ
่ ได้ค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์ของชุมชนนะครับอีกอีกอีกหนึ่งจุดของตำบลหนองงูเหลือมนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ มี อุปกรณ์มากมายเลยนะครับทาง ป้าเบนขอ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 อภัยนะครับทาง
ในกลุ่มกลุ่มมาเป็นเอออยู่ในกลุ่ม
ป้าเลไลนะครับจะมาสาธิตให้ชมนะครับว่า
อืม
เราเนี่ยจะ
เมล็ด
ดึงเมล็ดพันธุ์ออกมา
พริกใหญ่ เออใช่
แล้วเอาไปทำในส่วนของการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ยังไงนะครับวันนี้มีอะไรมาสาธิตให้ดูบ้างครับ
ค่ะ มีพริกมันใหญ่เนี่ยค่ะ ที่ว่าเป็นพันธุ์ที่ว่าเราอยู่ในชุมชนเราจะชอบนิยมทานมาก
ครับ อ๋อ ครับอันนี้เนาะ
เราก็เลยจะเอาเม็ดนี้มา
ครับเป็นเมล็ดพันธุ์เป็นพริกมันใหญ่นะครับของชุมชนนะครับของตำบลหนองงูเหลือม
ค่ะ แต่ที่อื่นมีเปล่าไม่รู้แต่ที่ชุมชนเรามีเราก็จะเหมือนแบบเราก็จะอนุรักษ์ของเราไว้
อ๋อ อันอันนี้เนี่ยทำไมทำไมถึงคนนิยมบริโภคครับเขามีข้อดียังไง
ก็คือเหมือนว่านิ่มอะค่ะเวลาทานแล้วเหมือนผิวเขาจะบางหน่อยอะไรเงี้ยแล้วมันจะเผ็ดน้อย
อ่า ครับ ครับ
เวลาผัดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยบอกว่าไม่ค่อยเผ็ดกัน
อ่า
ถึงจะแก่นิดก็กินอร่อยผัดอร่อยอย่างเงี้ยผัดหมูผัดไก่ผัดอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
เขาจะชอบกันนะคะ
ครับอันนี้
เราก็เลยอนุรักษ์
ครับอันนี้ในส่วนของอ่าพริกอันนี้คือมะเขือ
มะเขือเปราะค่ะมะเขือแกง
มะเขือเปราะ อ่านะครับอันนี้ก็พืชผักสวนครัวนะครับเราก็มีตามบ้านนะครับ
อืมค่ะ
ก็สามารถเก็บไว้ขยายพันธุ์ได้นะครับก็จะมีในส่วนของอันนี้คือมะเขือ
ได้ค่ะ มะเขือสีม่วงอะค่ะ
มะเขือสีม่วงนะครับอันนี้ก็เป็นผลที่
ที่เรากินน้ำพริกเหมือนกัน
ที่แก่แล้วนะครับปกติแล้วเขาจะลูกสีม่วง
ค่ะ ค่ะถ้าลูกอ่อนๆจะสีม่วงแก่แล้วจะเหลือง
นะครับ อ่าอันนี้พอละแก่แล้วก็จะเป็นลูกสีเหลืองแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของอันนี้คือ
เป็นผลไม้เป็นถือว่าเป็นเสาวรส
อ่า ลูกเสาวรสนะครับอันนี้จะนำมาสาธิตให้ทุกท่านชมลูกเสาวรสอันนี้คือแก่แล้วเนาะ
ค่ะแก่แล้วต้องหล่นจากต้นนะคะถึงจะใช้ได้ถ้าจะอร่อย
เอา ถ้าเกิดไปเด็ดเนี่ยอาจจะยังไม่แก่
ถ้า มันอาจจะเปรี้ยว
อาจจะเอาอาจจะเปรี้ยวนะครับแต่ที่เรามาทำการเก็บรักษาและขยายพันธุ์เนี่ยคือเอาลูกที่หล่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้คือ
ทานก็เหมือนกันส่วนมากเขาจะเก็บลูกที่หล่นแล้ว
เสาวรสนะครับ
ค่ะ
อุปกรณ์นะครับถ้าเกิดเราจะทำการเอาเมล็ดพันธุ์ออกมาเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
ถ้าช่วงก่อนๆเราไม่ได้ถุงมือเราใช้มือเปล่าแต่เวลาเราเสร็จทุเทศจากทำพริกเสร็จเราไปโดนหน้าโดนตาเราก็จะ
ครับ แสบร้อนนะครับ
แสบร้อนแต่ตอนนี้ก็เลยมีเทคนิคใหม่ก็คือต้องใช้สวมถุงมือนิดนึงค่ะ
อ่า ครับ
สวมถุงมือก่อนที่เราจะทำ
อ่า ครับ
การแกะพริก
ครับมีถุงมือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเขียง
กระมัง
อ่ามีเขียงมีมีดนะครับแล้วก็
อะไรเล็กๆเนี้ย ค่ะเดี๋ยวอันนี้ก็ได้เนี่ย
มีถ้วยถ้วยถ้วยเอาไว้ใส่เมล็ดเนาะ
เตรียม ถ้วย ค่ะ
ครับแล้วก็มีตัวกระมังใส่น้ำอันนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรครับ
เดี๋ยวเรานิดนึง ใช้น้ำเพื่อ ไว้น้ำคือถ้าเกิดลอยเม็ดลอยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเม็ดอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เราคัดทิ้งประมาณนั้นใช่ไหมครับอ่านะครับเอาขยับมาใกล้ๆผมหน่อย
จ้าใช่
นะครับน้ำ
สวมถุงมือเลย
แล้วมีตะกร้านะครับ
นั่นคือเวลาตากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามีตะกร้าเอาไว้พอลาตอนที่เราตักเมล็ดขึ้นมาจากน้ำแล้วเราก็นำไปผึ่งให้แห้ง
อ่าถ้าเกิดเป็นเม็ดใหญ่ฟักทองอะไรเงี้ยเราจะใส่ตรงนี้ได้ถ้าเป็นเม็ดเล็กๆเราจะใส่ตรงนี้คือเราไม่ต้องไปลงทุนเพราะนี่เราทำเองมันทำไม่สวยอะไรก็ตอนที่เราเรียนมาอะไรเงี้ย
นะ ครับ ครับ <laughs> ประหยัดต้นทุนเนาะนะครับ
ใช่ไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์
ครับเห็นมีผ้าตาข่ายด้วยครับผ้าตาข่ายใช้ทำอะไรครับ
อ่า อันนี้คือถ้าเกิดเป็น เสาวรสหรือมะละกออะไรที่มันมีเนื้อหุ้มหุ้มอ่ะ
อ่า มีเยื่อหุ้มเมล็ด
อ่าใช่เราจะไม่ต้องใช้แช่ค้างคืนเหมือนเนี่ยเมล็ดผักปังก็จะมีที่หุ้มเหมือนกัน
อ่า อ่าอันนี้
เราจะใช้นี่มาถูคลึงได้เลยค่ะ
นะครับ เมล็ดผักผักปังเขาจะมีเยื่อหุ้มอยู่นะครับก็
อ่า ใช่ แต่ทุกทีจะต้องแช่หนึ่งคืนแล้วมันจะนิ่มนิ่มแต่ก็ยังต้องนั่นอยู่อะค่ะ
อ่า อ่านะครับ
เราใช้ตะข่ายนี่คือตะข่ายมุ้งของเราที่มีเศษเหลือจากที่สร้างโรงเรือนนะคะ
ครับผม
ก็คืออันเนี้ยใช้ได้
ครับ แล้วก็มีในส่วนของอุปกรณ์ที่จะเอามาใส่เมล็ดนะครับ
อ่า
อย่างเช่นถุงซิปล็อกอย่างนี้นะครับ
ถุงซิปใช่ค่ะ
อันนี้ไปซื้อหาซื้อได้ตามร้านขายของชำ
ใช่ค่ะ
นะครับ เป็นถุงซิปล็อกนะครับ หรือท่านใดสะดวกที่จะใช้ขวดขวดน้ำเปล่าก็ได้นะครับ เอามา
อืม
เอาน้ำออกให้หมดแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับ เพื่อไม่ให้มีความชื้นอยู่ข้างในขวดนะครับ เอ่อ เรามาเริ่มลงมือกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะได้
นะครับ
เดี๋ยวขอนิดนึงนะคะ
เราจะ เริ่มที่อะไรก่อนดีครับ
เอาพริกเลยค่ะ
พริกนะนะครับ อันนี้ก็เป็นพริกนะครับ เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ที่ที่หาได้นะครับ
มีมานานในชุมชนเลยค่ะ
อ่ามีมานานแล้วนะครับ เอ่อ ตรงนี้มีพริกอะไรบ้างครับ เห็นมีอยู่หลายชนิดเลยเนี่ย
อันนี้พริกกะเหรี่ยงค่ะ
เนี่ย ครับ มีพริกกะเหรี่ยงนะครับ
อันนี้พริกขี้นกธรรมดาค่ะแล้วก็ยอดสนนี่พริกหอม
อ่าครับ ครับ โอ้โห ดู ดูออกได้ยังไงครับว่า <laughs> แต่ละอย่างคืออะไรเนี่ย
มัน มันจะผิดกันนิดนึงแต่ที่จริงถ้าพริกกะเหรี่ยงนี่มันจะต้องเม็ดใหญ่กว่านี้นี่คือต้นนี้มันจะมันไม่มันช่วงนี้มันไม่ค่อยมีมีแต่เม็ดเขียวไง
ครับ
ก็เลยอันนี้เอามาเนี่ยมันจะผิดกันเนี่ยดูค่ะผิดสีมันจะผิดกันเลยอะ
อ่า อ๋อ สีด้วย
สีด้วยแล้วรูปทรงหัวอะไรเงี้ยมันจะ
ครับ
มองออกถ้าคนอยู่กับพริกจะรู้อะค่ะ
ครับ อ่า
อ่า
อันนี้ใส่คืนกลับไปไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ
<laughs> ถูกค่ะ
ถูก ถูกนะครับ
ถูกค่ะ
ถูกนะครับ แต่พริกหอมเนี่ยเป็นพริกที่มีตามบ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับ
หอม น่าใช่
มีเยอะ
คือนกนึกไปกินที่ไหนก็เอามาขี้มาใส่ก็มีขึ้นได้ทั่วๆไปอะค่ะ
ครับ อ่า เดี๋ยวจะมาสาธิตใน ในส่วนของการเก็บเมล็ด พันธุ์ในส่วนของพริก อ่า พริกมันใหญ่นะครับ
อืม ค่ะค่ะ
อ่า ทำ ทำยังไง ลงมือทำยังไงบ้างครับ
ถ้าพูดจริงๆธรรมดาแล้วเมื่อก่อนก็จะตากแห้งแล้วก็จะมาแกะได้เลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้เรารุ่นใหม่เราก็ใช้แบบเก็บเมล็ดพันธุ์ง่ายก็คือเราจะผ่า
ครับ อา
ผ่า ผ่าเม็ดออกเนี่ย
ครับ
ผ่าเปลือกนิดนึง
ครับ
แล้วก็จะมีเม็ดอย่างเงี้ย
ครับ
เห็นเห็นเมล็ดข้างในเยอะเลยนะคะเนี่ย
อาใช่ ใช่ครับ
เราก็จะแบบกันเราใส่ถุงมือแล้วเราไม่ต้องกลัวแล้วเราจับบี้ได้เลย
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะนั่นทีเราก็จะลอยน้ำคือที่ว่าจะดูเม็ดลีบเม็ดอะไรแบบเนี้ยเม็ดที่ไม่สมบูรณ์ออก
อา เม็ดไหนลีบก็เอาไปก่อน
ใช
เอาอ่อกไปก่อน <chuckles>
ใช่เนี่ย
อย่าให้อยู่กับพวก
เออเนี่ย
นะครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่นั่นมากมันก็อยู่ได้แต่มันก็คือแต่ส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีหรอกค่ะเม็ดลีบพริกน้อยมาก
ครับ ครับ
มันจะมีน้อยมากค่ะ
เอ่อ ถ้าเกิดเป็นพันธุ์พริกที่ ที่เราซื้อมาจากตามร้านเกษตรพันธุ์ อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเอามาทำแบบนี้ได้เลยไหมครับ?
ทำได้แต่ว่ามันอาจจะกลายพันธุ์แล้วไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าต้อง เจ็ดรอบอะค่ะถึงจะได้กลับมาเป็นพันธุ์เดิมอะค่ะ
อืม เป็นในช่วงการปลูกครั้งที่ เจ็ด นะครับเมล็ดก็อาจจะนิ่ง
ค่ะนั่นแหละครั้งที่เจ็ดถึงจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ครับ ซึ่งแต่ แต่ทุกต้นก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่มันจะมีสิทธิ์กลายพันธุ์หรือว่า
ใช่
เป็นอะไรอะโรคหรือเป็นอะไรที่แบบมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะที่เขา
ครับ อา
ส่วนมากที่เขาทำพันธุ์เราไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ายังไงเหมือน
ครับ
ตัดแต่งพันธุกรรมหรืออะไรมาค่ะมันจะเออน่ะ
อาอาจจะมี พันธุ อ่า การจัดการพันธุกรรม
อ่าเนี่ยนี่ของเรานี่เราก็จะเลือกอยู่เรื่อยๆนะคะเนี่ย
เพื่อเพื่อเชิงการค้า ครับ
เราก็จะเลือกต้นที่ไหนสมบูรณ์เม็ดสวยและก็ดกด้วย
อา อันนี้พริกมันใหญ่เนี่ย กี่รุ่นแล้วครับ?
อันนี้ตั้งแต่เริ่มแรกที่เริ่มซื้อน้องซื้อมาทานแล้วก็เก็บ เอาแบบซื้อมาทานแล้วก็เก็บเห็นเม็ดแก่ก็เก็บไว้อยากกินว่าชอบ
ครับ ครับ
ก็เก็บมาเก็บมาปลูกนี้ก็ตกเป็นสิบสิบแล้วก็จ่ายแจกไปอีกก็หลายสิบแล้วค่ะ
อา เริ่ม เริ่มนิ่งแล้ว เริ่มนิ่งเริ่มเริ่มนิ่งแล้ว
อ่าเนี่ยมันจะเหมือน
ครับ
เพราะว่าปีหนึ่งเราจะปลูกประมาณรอบสองรอบแล้วก็นานแล้วว่าค่ะเนี่ย
อืม เอ่อ ป้าเรไรเริ่ม เริ่มทำวิธีการคัดเลือก แล้วก็การเก็บเมล็ดพันธุ์มานานยังครับ?
ครั้งแรกๆตอนเด็กๆก็คือเก็บเป็นพวกเมล็ดพันธุ์พวกฟักพวกมะระอะไรเงี้ยตามธรรมชาติที่แบบคุณพ่อคุณแม่หรือคุณลุงคุณป้าปลูกเหลือท้ายๆเราก็จะเริ่มเก็บมาก่อนแล้วก็เอาไปขายได้ค่ะได้ตังค่าขนมตามร้านที่เก็บขายเมล็ดพันธุ์อะ
ครับ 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 อา ครับ ครับ
สมัยก่อนนะนะแล้วพอมาโตมาโตขึ้นมาได้ทำเกษตรเองเนี่ยก็คือจะมาอยู่กับกลุ่มที่กสิกรรมธรรมชาติเนี่ยค่ะเพราะเนี่ยเป็นสมาชิกกลุ่มแล้วจะมีการ
อ๋อ ครับ
อบรมจากศูนย์ส่งเสริมจากมหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยค่ะ
ครับ
ไปสอนสอนวิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์
ครับ
แล้วเราก็จะได้ความรู้ตรงนี้มาคือเก็บให้ถูกวิธีเพิ่มขึ้นนะคะ
อา ครับ
มันจะมันจะเป็นการที่แบบเราจะได้ เก็บได้นานและพันธุ์ที่ดีขึ้นนะคะ
ประหยัดต้นทุนด้วยไม่ต้องไปออกไปซื้อเนาะ
ได้ประหยัดต้นทุนไม่ต้องไปซื้อเขาแล้วก็
ใช่
เราก็จะได้พันธุ์ที่แน่นอนด้วย
ครับ
<laughs> ถ้าเราไปซื้อบางทีเราได้รอบเดียว อันนี้รอบสองรอบไหลเรายังได้อีกเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ ใน ใน ในส่วนของเปลือกพริกเนี่ยที่ ที่เอาเมล็ดออกแล้วเนี่ย เอาเรา
ค่ะ
เราไปทำอะไรต่อครับ
เพราะถ้าเราคิดว่าเราจะตากก็ตากได้
อ๋อ
แต่บางทีเราก็กลัวว่ามันจะมีพวกอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็แต่ในที่บ้านก็จะตากเหมือนกัน
ครับ ตากแห้ง
ตากไว้ทานเองไว้ทำ
แล้วเก็บไว้บริโภค